FiveLive หนูหนูเอ๋ยหนูน้อย ขอถามหนูหน่อยได้ไหม หนูใฝ่หนูฝันอยากเป็นอะไรเมื่อหนูโตใหญ่ สิ่งไหนที่อยากเป็น
หนูอยากเป็นกระสือพอตกกลางคืนมีหัวกับไส้
ขอให้ได้เป็นกระสือเป็นกระสือยายสาย
หนูจะเป็นนางตานีอยู่ในดงกล้วย
ขอให้ได้เป็นนางตานีสมที่หนูตั้งใจ
พี่อ้อม
อะไรของแก
หนูอยากเป็นกระหังมีปีกเป็นกระด้ง ที่อันใหญ่ๆ
ก็ให้ได้เป็นกระหังมีกระดงดั่งใจ
หนูจะเป็นผีเปรตจะเป็นเปรตวัดสุท
ขอัให้ได้เป็นเป็ดมือเท่าใบล
ศ
หนูจะเป็นผีปอบจะเป็นปอบผีฟ้า
าน ขอให้ได้เป็นปอบเป็นปอบหยิบก่อนละกัน
ผีบ้าเอ้ยหมูเห่าเต้นรำเอ้านาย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 
เฮ้ย
ผีบ้าเอ้ย
จะบ้าแล้วมาเป็นผีอะไรกันตอนนี้หรอช่วยส่งอีผีเปรตพวกนี้กลับไปหน่อยนะคะคุณผู้ชมคะสวัสดีนะคะ
นี่ค่ะ ตบมือ
หมู่คณะของเรานะคะรู้สึกว่ายับเยินมากเลยนะคะนี่มานี่ก่อนนม นะคะอันนี้ผีอะไรคะนม
กระสือค่ะ
ผีกระสือนะคะถ้าขนาดยังไม่ถอดหัวมันยังน่ากลัวเลยนะคะถ้าถอดหัวคงแย่มินมานี่สิผีอะไร
นางตานีค่ะ
นางตานีแล้วผีตัวที่สามมานี่สิผีอะไร โอ้ยนึกว่าผีนักเลงผีตัวที่สี่ผีอะไรอะเธอ
ผีเปรตค่ะ
ผีเปรตค่ะตัดคำว่าผีออกนะคะทีนี้เปรตอย่างเดียวเลยแล้วผีสุดท้ายผีอะไรคะ
ผีปอบ
นึกว่าผีตุ๊สนะคะแม่นะคะแม่ต้อนรับวันอย่างนี้เลยนะคะสิ่งไหนนะคะที่เห็นแล้วไม่ควรจะทำแบบเด็กๆเหล่านี้นะคะช่วยส่งมาเลยนะคะทางหนึ่งห้าสองบอกว่าสิ่งใดที่เขาเรียกว่าเคยไม่อยากทำใช่ไหมตอนเด็กๆให้บอกมาหนึ่งห้าสองแล้วขึ้นหมายเลขมาให้เลยนะคะสำหรับสี่แปดศูนย์ สองหกหกนะคะอะไรที่ไม่อยากทำนะหรือว่าอะไรที่เคยทำแล้วน่าอับอายตั้งแต่เด็กนะคะอย่างนี้พวกนี้เป็นต้นนะคะช่วยบอกมาเลยตอนนี้ไปดูมิวสิกวิดีโอก่อนเลยเพลง
ฟังหัวใจตัวเอง
ฟังหัวใจตัวเองมิวสิกวิดีโอที่เอามาจากกฤษและมาช่าค่ะ